สวัสดีค่ะพี่กี้
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ เพิ่งตอบเมลล่าสุดของทางลูกค้าไปค่ะ
แล้วตอนนี้ทำตำแหน่งอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ปัจจุบันวิกกี้เป็น Recruitment Consultant ที่ GetLinks ค่ะ
ช่วงนี้งานเป็นยังไงบ้างคะ
งานช่วงนี้ก็ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะค่อนข้างที่จะ challenge ตัวเองมากๆเลยค่ะ
ช่วยเล่าทิปส์ในการทำ CV ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ สำหรับพี่กี้เองนะคะพี่กี้จะมี trick ในการทำ CV อยู่ 3 trick นะคะหนึ่งเลยก็คือมีนะคะพี่กี้เป็นใครแล้วก็จะใส่ detail ตัวเองนะคะว่าจบการศึกษาจากที่ไหนรวมถึงประวัติการทำงานนะคะว่า ตั้งแต่จบการศึกษาไปแล้วเนี่ยเราทำงานที่ไหนมาบ้างตั้งแต่แรกเลยจนถึงที่ทำงานปัจจุบันเลยค่ะ ข้อที่ 2 ในการทำ CV นะคะพี่กี้ก็จะใส่ในส่วนของ Skill Set นะคะ Key Skill ที่เราใช้หลักๆในการทำงานเลยนะคะว่าเราเป็นใครบ้างแล้วก็ skill หลักๆที่จำเป็นต่อการทำงานอย่างเช่น Developer เองเนี่ยก็จะมีพวก Technical Skill นะคะในการทำงาน แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ format ในการทำ CV อย่างเช่นรูปถ่ายที่ใส่เนี่ยควรจะเป็นรูปที่เป็นเสื้อสีเข้มแล้วก็ background หลักค่อนข้างที่จะเป็นสีพื้นหลักนะคะรวมถึงตัวหนังสือในการทำ CV นะคะควรจะใช้ฟอนต์ที่มีอยู่ในพวก MS Word นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ3 trick หลักในการทำ CV เนาะก็คือฉันเป็นใครแล้วก็ Key Skill นะคะรวมถึงในส่วนของ Format นะคะในการทำ CV ทำยังไงให้ดูน่าสนใจมากที่สุดค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะบอกอะไรกับตัวเองในวัยเด็กก่อนเริ่มชีวิตการทำงานบ้างคะ
สำหรับพี่กี้คิดว่าการที่เราจมปักอยู่กับปัญหาหรือว่าสิ่งเดิมๆที่เราคิดว่าเราสูญเสียชีวิตไปสูญเสียความเป็นตัวเองไปนะคะในช่วงนี้อย่างเช่นควรที่จะ move on กับปัญหาเดิมๆให้เร็วที่สุดเพื่อเราจะได้มีชีวิตที่สดใสแล้วก็คิดว่า ค่อนข้างที่จะเปลืองชีวิตเนาะที่เราจะไปจมปักกับสิ่งพวกนี้อะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการอยากบอกตัวเองในตอนเด็กหรือว่าในอดีตที่เจอปัญหาต่างๆมาก็อยากให้move on ได้เร็วแล้วก็ไปโฟกัสกับความสุขที่เราเลือกได้ดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณพี่กี้มากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่มีประชุมตอน4โมงยังไงพี่ขอตัวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ